สวัสดีค่ะพบกับหมอน้ำนะคะกับ Pick a Card นะคะเป็นข้อความจากจักรวาลนะคะที่ส่งตรงถึงเราเนาะ อ่ะวันนี้มีไพ่ให้เลือก2กองกองที่1กับกองที่2นะคะซึ่งจะใช้ไพ่อันเดียวเลยก็คือ Universe Messages นะคะไพ่ที่หมอน้ำจัดทำเนาะ โอเค ใครรอ pre-order ไพ่ชุดนี้รอนิดนึงเนาะ หมอน้ำรอเวลาที่เหมาะสมก่อน มีคนสนใจเยอะนะหลังไมค์โอเค5ใบ โอเค ไปที่1นะคะไพ่บอกว่า เธอได้กลับมายังจุดเริ่มต้น เพื่อสำรวจดูว่าเธอทำอะไรผิดพลาดไปก่อนหน้านั้นนี่คือโอกาสที่เธอจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดเพื่อป้องกันไม่ให้เธอเอง ต้องเจอกับปัญหาเดิมๆอีกในอนาคตแปลว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ คนที่เลือกกองที่1อาจจะเหมือนกับได้ต้องกลับมาเริ่มต้นทำอะไรใหม่อาจจะเคยทำไปแล้วแล้วก็อาจจะหยุดอาจจะ มีอะไรบางอย่างที่มันเกิดข้อผิดพลาดแล้วคุณต้องกลับไปเริ่มต้นมันใหม่เนาะ ปั้นมันใหม่ทำมันใหม่อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าเอาไอ้โปรเจกต์ที่อาจจะเริ่มต้นไปแล้วก็มันเหมือนกับมันพังไม่เป็นท่าแล้วคุณต้องเอามันมาลื้อมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อแล้วก็ครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ แก้ไขข้อผิดพลาดที่เราอาจจะเหมือนกับคาดไม่ถึงหรือว่าอาจจะมีความรู้ไม่เพียงพอเนาะเพราะฉะนั้น อย่าโทษตัวเองถ้าเกิดว่ารู้สึกแย่กับตัวเองเนาะว่าเราแบบทำไมเราถึงไม่ทำให้สำเร็จทำไมไม่จำเป็นต้องนิยามตัวเองแบบนั้นเนาะเรา เริ่มใหม่ได้นะคะใบที่2นะคะเป็นไพ่บอกว่า หยุดให้อาหารความคิดลบ ที่วนลูปอยู่ในหัวของเธอได้แล้ว เพราะนอกจากจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วมันก็ยังกัดกินความสงบสุขภายในตัวเธอออกไปอีกด้วยนะคะ แสดงว่าจากความผิดพลาดจากข้อผิดพลาดจากอะไรที่คุณแบบกลับไปทำอยู่ณเวลาเนี่ยเนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโทษตัวเองคุณมีความคิดลบเต็มไปหมดเลยแบบคนอย่างฉันมัน ทำอะไรมันทำไมมันยากจังวะทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาทำไมมันแย่ทำไมมันอะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดวนลูปในหัว หยุดความคิดนั้นซะนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นและแถมมันยังไป เป็นเชื้อนะคะที่จะทำให้คุณเจอเรื่องที่ยากที่ยุ่งมากขึ้นกว่าเดิมเราต้องคิดในแง่ดีคิดในด้านบวกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดลบอยู่นะคะหยุดเลยหยุดต่อเรื่องราวนะคะความคิดของคนเรานะบางที เราคิด คิดเยอะอะแต่ว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงอะเคยนั่งสังเกตไหมว่าสิ่งที่เราคิดอะมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันจะเกิดขึ้นจริงก็ต่อเมื่อเราอนุญาต เราคิดถึงเรื่องนั้นทีๆนะคะเพราะฉะนั้นหยุดคิดลบถ้าเราอยากให้ชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆจงคิดดีๆนะคะคิดบวกคิดกุศลให้มากๆเนาะใบที่3นะคะระบบของจักรวาลเป็นระบบที่ต้องจ่ายล่วงหน้าและทุกอย่างในจักรวาลนี้มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะมันเป็นกฎของการให้และการรับอ่ะ นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากสมมติว่าคุณอยากได้ความรู้บางทีคุณก็อาจจะต้องแบบ ลงทะเบียนเรียนไหมต้องซื้อหนังสือไหม คุณอยากได้สุขภาพดีคุณก็ต้องลงทุนลงแรงดูแลสุขภาพตัวเองคุณอยากได้ให้ร่างกายคุณแข็งแรงคุณก็ต้องลงทุนโดยการ ออกกำลังกายไหมนะคะนี่ก็คือราคาที่มันต้องจ่ายในความหมายของไพ่ใบนี้ นะคะทุกอย่างเนี่ย มันไม่มีอะไรฟรีนะคะทุกอย่างที่เราทำไปเนาะเรา ทำไปยังไงนะคะผลมันก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนเนี่ยอย่างที่บอกระบบของจักรวาลเป็นระบบจ่ายล่วงหน้าสมมติว่าคุณอยากได้ความรู้คุณ ก็อาจจะแบบ ละล้าละลังว่าจะเอาเงินนะไปลงเรียนคอร์สนี้ไหมไปซื้อหนังสือเล่มนี้ไหม แล้วก็ลังเลว่าแบบถ้าซื้อไปจะเสียประโยชน์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะคือคุณแบบลังเลสงสัยในการที่คุณจะแบบยอมจ่ายออกไปแต่จริงๆแล้วระบบของจักรวาลคือถ้าคุณยอมจ่ายนะ จริงๆคุณอาจจะมีเงินแต่ว่าคุณอาจจะแบบเสียดายรู้สึกแบบมันจำนวนเงินมันนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณอยากแบบได้ความรู้อย่างเงี้ยซึ่งความรู้มันจะทำให้คุณพัฒนาตนเองได้แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินได้มากขึ้นอีกในอนาคต สิ่งที่จักรวาลจะสะท้อนถามก็คือทำไมคุณจึงไม่ยินดีที่จะจ่าย ถ้าคุณยินดีที่จะจ่ายเดี๋ยวจักรวาลจะจ่ายคืนคุณกลับมาภายหลังจากที่คุณเอาความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ประมาณนี้นะคะใบที่3ใบที่4จักรวาลเนี่ยมีองค์ความรู้มากมายและวิธีการอันยอดเยี่ยมมากกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ เมื่อเธอพูด หรือเขียนความปรารถนาของเธอออกมาแล้ว โปรดรอคอยอย่างใจเย็นแสดงว่าหลายคนก็อาจจะไม่ manifest ขอรวยขอแฟนขอ ความรักขอนั่นนี่นู่นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมไม่ได้สักทีทำไมไม่ได้สักทีทำไมไม่ได้สักทีการที่เราแบบลังเลสงสัยแบบเนี้ยมันแปลว่าเราอะ ไม่มั่นใจใช่ไหมว่าเราคู่ควรเราไม่เชื่อใช่ไหมว่าเราจะได้รับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ manifest ไปแล้วคุณสั่งความปรารถนากับจักรวาลไปแล้วนะคะจักรวาลบอกว่า โปรดรอคอยอย่างใจเย็นแล้วก็หยุดความคิดลบที่คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรที่คิดว่าตัวเองแบบไม่ได้หรอกเพราะทันทีที่คุณสั่งความปรารถนาอะไรออกไปทันทีที่คุณ manifest อะไรออกไปแล้วคุณเอาความคิดลบเข้าไปบล็อกเช่นไม่ได้หรอกไม่สมหวังหรอก ไม่สำเร็จหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ การคิดแบบนี้จะทำให้มันหมายความว่าคุณ cancel สิ่งที่คุณปรารถนา คือคุณไม่เอาแล้ว นี่ไงคุณถึงแบบไม่ได้อะไรสักทีไงเพราะว่าแบบยักแย่ยักยันไง ถ้าสั่งความปรารถนาไปแล้วถ้า manifest ไปแล้วนะคะรอ นะคะจักรวาลจะคอยเตรียมการอยู่เบื้องหลังประมาณนี้นะคะไปที่5นะคะปลอบใจคนที่เลือกกองที่1ว่าเธอคือของขวัญ จากจักรวาลที่มอบไว้ให้กับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องมีคือมนุษย์ทุกคนที่เกิดมานะคะมีพรสวรรค์อย่างหนึ่งติดตัวมาเสมอ คือคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องมาช่วยโลกใบนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะคะขอให้คุณหาภารกิจนั้นให้เจอแล้วมันจะเติมเต็มทางจิตวิญญาณของคุณมันเป็น soul purpose ของคุณนะคะก็โอเคจบนะคะสำหรับกองที่1มาดูกองที่2บ้าง กองที่1รู้สึกแบบ ช่วงนี้เป็น <laughs> ปรารถนาหลายอย่างไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมหยุดคิดลบนะใครที่ฟังคลิปหมอน้ำยังไม่ได้ฟังไปฟังนะคิดบวกดียังไงนะ แล้วก็คำพูดที่พูดบ่อยเนี่ยคืออะไรนะคะลองไปฟังนะในคลิปที่หมอน้ำไว้ใน playlist พัฒนาตนเองเนาะอ่ะ คนที่เลือกกองที่2 5ใบ โอเค สิ่งที่จักรวาลอยากบอกผ่านไพ่ชุดนี้ก็คือใบแรกนะคะเธอกำลังอยู่ในเส้นทางของการบำบัดเยียวยา จงไว้ใจในกระบวนการหลายคนก็อาจจะอยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนถ่ายชีวิตนะคะอยู่ในช่วงของการ ต้องกลับมานะคะดูแลร่างกายดูแลจิตใจของตัวเองนะคะก็อยู่ในเส้นทางของการบำบัดเยียวยานะคะบาดแผลนะคะที่คุณเคยมีเนาะหรือไม่ก็ปมอะไรบางอย่างเนาะเป็นช่วงของการเคลียร์ energy นะคะเพื่อยกระดับขึ้นความถี่ไปในระดับที่มันสูงขึ้นนะคะใบที่2นะคะสิ่งที่เธอปรารถนาใกล้บรรลุผล ใกล้บรรลุผลสำเร็จแล้วจงเดินหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้เด็ดขาด ประมาณนั้น และเพียงแค่เธอใบที่3นะคะเพียงแค่เธอยอมรับเชื่อมั่นและรักจักรวาลความปรารถนาของเธอก็จะเป็นจริงขึ้นมาเพราะนั้นอย่าสงสัยนะหมอน้ำพูดว่าหมอน้ำเคยพูดไว้ในคลิปไหนสักคลิปหนึ่ง สิ่งที่เราควรจะมีก็คือความ เชื่อใจความไว้ใจนะคะ trust ที่หนึ่งที่หมอน้ำบอกคือ self trust ก็คือการเชื่อใจและการไว้วางใจในตัวเองเนาะว่าเราจะทำได้เราทำสำเร็จนะอย่างที่สองเราคู่ควร อย่างที่สองก็คือ เชื่อใจในจักรวาลเชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อใจในไว้วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลไว้วางใจในพระเจ้า ไว้วางใจในครูรู้ทางจิตวิญญาณทีมผู้ช่วยเหลือคุณอยู่เนาะคุณจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่แต่หมอน้ำเรียกภาพรวมว่าจักรวาลก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะใบที่สี่ 4ไหม4เขาบอกว่าเธอมีอำนาจในมือเสมอเพียงแค่เธอต้องเชื่อมั่นและ จงใช้อำนาจนั้นซะอำนาจอะไรอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณมี power คุณมีพลัง นะคะเริ่มจากการเขียนบทใหม่ให้กับชีวิตถ้าชีวิตที่ผ่านมาคุณเขียนบทตัวเองไว้ดราม่ามากนะคะลำบากมากทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเลยถ้าคุณเขียนบทชีวิตไว้อย่างนั้นวันนี้เริ่มใหม่ชีวิตคุณได้อะไรมาโดยง่ายเขียนใหม่ นะคะฉันชื่อนี้นะคะเป็นนางเอกเป็นพระเอกนะคะในบทละครนี้แล้วคุณก็เขียนว่าคุณต้องการงานแบบไหน ทำที่ใดคุณต้องการมีสุขภาพแบบไหนคุณต้องการมีความรักแบบไหนนะคะไม่ต้องแบบโลดโผนโจนทะยานไม่ต้องแบบ ทุกข์เหมือนที่ผ่านมาคุณเขียนมันแบบนิยายได้อะนิยายที่แบบแฟนตาซีนิยายที่มันแบบคุณอาจจะมองว่านิยายแบบเพ้อฝันเพ้อเจ้อจริงๆแล้วอ่ะคุณเขียนได้อย่างที่นิยายบางเรื่องที่แบบโอ้คุณอาจจะเป็นคนแบบอ่ะเคยดูละครแล้วรู้สึกว่าละครน้ำเน่าชีวิตจริงมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้สุขสบายแบบนั้นหรอกถ้าคุณคิดแบบนี้ปุ๊บนะเรียบร้อยเลยชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ความเป็นจริงความลับของจักรวาลความลับของพวกเราก็คือ เราคิดแบบไหนเราได้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันย้ำแล้วย้ำอีกนะว่า จงคิดให้ดีพูดให้ดีนะคะกับตัวเองบทที่เราต้องการให้มันเป็นไปเนอะความรักต้องการให้มันโรแมนติกดีเลิศขนาดไหน การงานต้องการให้มันแบบมีความสำเร็จแบบไหนต้องการทำงานแบบไหนทำกับคนแบบใดมีหัวหน้าแบบไหนเขียนออกมานะคะแล้วเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณสมควรได้รับคุณมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเสมอแล้วก็ใช้อำนาจของคุณ นะ อีกใบหนึ่งสุดท้ายนะคะ ในระหว่างทางเนี้ยจงจำไว้ว่า คนที่มาพูดจาตำหนิต่อว่าเธอคือคนที่มาสะท้อนด้านมืดที่มีอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอจงขอบคุณพวกเขาแล้วจัดการด้านมืดของเธอออกไปถ้าในระหว่างนี้มีคนมาแบบพูดอะไรบางอย่างที่คุณแบบ มันสั่นสะเทือนนะคะนั่นแปลว่าด้านมืดนั้นนะคุณต้องกลับไปจัดการคุณอาจจะปฏิเสธตัวตนด้านนั้นนะคะหมอน้ำเคยบอกว่าถ้าเราเผลอคิดลบหรือว่าคิดอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเองขึ้นมาแล้วแล้วก็นะคะความคิดที่มันผุดขึ้นมาแบบนั้นหรือว่าคำพูดที่มันผุดขึ้นมาแบบนั้นแล้วมันจี้ใจดำเราอะแทงใจดำเราอะให้เราขอบคุณเขาแล้วก็ขอบคุณ เขาที่มาสะท้อนด้านมืดที่อยู่ในตัวเรายอมรับด้านมืดตรงนั้นยอมรับตัวตนตรงนั้นขอบคุณนะคะแล้วก็ปล่อยเขาไปประมาณนี้เนาะใส่ชุดความรู้ใหม่เข้าไปเนาะโอเคนะคะนี่ก็เป็นคลิปที่Universe Messages ข้อความจากจักรวาลที่อยากจะบอกกับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการดำเนินชีวิตนะคะพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ